และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาพูดถึง 6 เรื่องราวของแฝดพี่น้องกันนะคะ คือกาคุและก็ยูระนั่นเองเนาะ และมินจิก็จะทำเนื้อเรื่องทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าจะไม่ทำแยกเนาะ เพราะว่าข้อมูลคล้ายๆกันนะ เริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ ประวัติโดยย่อ และก่อนอื่นเราต้องมารู้จักพวกเขาก่อนเนาะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยชื่อว่ายูระนะ เป็นแฝดพี่ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยคือกาคุเป็นแฝดน้องนะคะ และคนอื่นเนี่ยก็จะเรียกทั่วไปคือยูระกาคุ คุณยูระ คุณกาคุ ส่วนนางเอกก็จะเรียกว่าคุณยูระ คุณกาคุ ขอเพิ่มนิดนึงกันแล้วกัน ชิซึกิเนี่ยก็จะเรียกว่าท่านยูระ ท่านกาคุ ส่วนคุโระเนี่ยก็จะเรียกกาคุว่าคุณคุโระ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปก่อนนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเกิดวันที่ 25 กันยานะคะ และก็ทั้งคู่เนี่ยก็อายุเกิน 1,000 ปีแล้วด้วย และทั้งคู่นะคะก็มีน้ำหนักเพียง 49 แล้วก็ส่วนสูง 156 นะคะ หลังจากที่มินจิดูเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยน้ำหนักและก็ส่วนสูงน้อยที่สุดเลยนะ และเรื่องที่2นะคะคือครอบครัว พ่อแม่ของยูระแล้วก็กาคุเนี่ยไม่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องนะคะ แต่ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปนะ คือมินจิคิดนะว่าน่าจะเสียชีวิตไปเพราะว่าทั้งคู่ก็อายุเยอะแล้วไง พันกว่าปีแล้วอะ และเรื่องที่3นะคะคือเรื่องฝาแฝดนะ ทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาแฝดที่อาศัยอยู่ศาลเจ้าบนภูเขานะคะ แต่มินจิคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่มีการยอมรับฝาแฝดนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ต้องไปอยู่บนภูเขานะคะ เพื่อจะได้ไม่ถูกฆ่านั่นเอง เรื่องที่4นะคะ เรื่องพูด ทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้สึกุโมะกามินะคะ เป็นผู้ที่ใช้เครื่องดนตรีเป็นอาวุธในการต่อสู้วิญญาณร้ายเนาะ ถ้าทั้งคู่เนี่ยเขาก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกัน ของยูระเนี่ยก็จะเป็นขลุ่ย ของกาคุเนี่ยก็จะเป็นกลองนะคะ และยูระก็เคยบอกนะคะว่าเขาเนี่ยอยู่ได้มาเป็นพันปีเนี่ยเพราะว่าจิตเขาเนี่ยอยู่กับเครื่องดนตรี เรื่องต่อไปเรื่องอาชีพ และอาชีพของยูระเนี่ยนะคะก็คือว่างงานนะคะ งั้นเรามาพูดถึงงานอดิเรกดีกว่าเนาะ งานอดิเรกของยูระเนี่ยก็จะเล่นกับสัตว์อยู่บนเขานะคะ ก็ตรงที่ศาลเจ้าของเขานั่นแหละ แล้วสัตว์เนี่ยก็มีทุกชนิดเลยนะคะ ก็คือชอบยูระมากๆเนาะ ก็จะอยู่เพื่อนๆเล่นกับยูระอะไรเงี้ยนะคะ และส่วนของกาคุนะคะ อาชีพของกาคุเนี่ยคือช่างซ่อมนะคะ แต่มินจิขอเรียกว่าช่างซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ละกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะซ่อมเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ซ่อมได้ทุกอย่างด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาซ่อมได้หมดเลย เก่งมากเลยนะ ก็คือมินจิเกือบจะลืมเรื่องนี้ไปเลยนะคะ ก็คือเรื่องเมื่อชาติที่แล้วเนาะ คือยูระเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในพันธสัญญาของนางเอกเมื่อชาติที่แล้วนะคะ พอผ่านไป 1,000 ปีปุ๊บ ยูระนี่แหละนะคะ เขาก็จะบอกว่าโคกะคุยะ อาอิ กิโนโจ อะไรเงี้ยนะ เขาก็จะบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ทำพันธสัญญากับนางเอกเมื่อชาติที่แล้ว และกาคุนะคะก็เป็นหนึ่งในพันธสัญญาของพี่ชายฝาแฝดของนางเอกเมื่อชาติที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนจะเจอเหตุการณ์ที่โทชิโร่เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยได้ฆ่าพี่ชายฝาแฝดของนางเอกไปนะ แล้วนางก็เหมือนว่าเข้าใจผิดนะ และใครที่อยากรู้ในเรื่องเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านในเรื่องครึ่งหลังของพวกเขาได้เนาะ ตอนนี้ก็คือมีเนื้อเรื่องเปิดออกมาหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นยูระหรือว่ากาคุนะ และสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจิไว้ด้วยนะ และจะคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ ยังไงมินจิขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ